สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะ เนื่องจากว่ามีมิตรรักท่านหนึ่งนะคะคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังว่าเลี้ยงเสน่ห์จันทร์นะคะ น่าจะเป็นประกายดาวมั้งเลี้ยงแล้ว ต้นไม่โตนะคะทุกคนค่ะ ต้นโตหรือไม่โตเนี่ยนะคะ คืออยากให้ทุกคนสังเกตที่การ แตกยอดนะคะ การแทงใบ การแทงยอดของต้นไม้นะคะ ของต้นเสน่ห์จันทร์ของเรานะคะ อันนี้นะคะเร ทำการ เก็บข้อมูลนะคะของเสน่ห์จันทร์ต้นนี้นะคะแล้วเรก็เขียนมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือลักษณะการแทงยอด <coughs> ของต้นที่สมบูรณ์นะคะ นี่คือจากต้นของเรนะคะ ใบเนี้ยนะคะเขา กางใบเต็มที่เมื่อวันที่ 31 พคนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะคะ เมื่อวันที่ 6 นะคะเขาก็จะเริ่มแทงหลอดมานะคะ แทงหลอดไม่ได้ใหญ่ประมาณนี้นะ แทงหลอดแบบให้เราเห็นนะ ว่ามันมีใบใหม่ขึ้นมาประมาณนิดนึงนะคะ ประมาณ1เซนให้เราเห็นว่ามียอดใหม่มาแล้วนะคะ โดยสรุป <coughs> รวมแล้วนะคะเสน่ห์จันทร์ที่เรเลี้ยงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีรากที่เดินดีนะคะ เขาใช้ระยะเวลาเกิดใบใหม่อะประมาณเกือบ2สัปดาห์นะคะ เกือบ14 วันเขาก็จะมีอีกใบหนึ่งขึ้นมานะคะ สรุป <coughs> ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนที่เรลองสังเกตดูนะคะ เนี่ยเสน่ห์จันทร์ที่สุขภาพดีเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูตามนี้นะคะ ทุกคนคะนะคะ คือเสน่ห์จันทร์ป่าของเรนะคะไอ้ใบที่เป็นจุดๆอย่างนี้ก็เรเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะก็เหมือนกันนะที่มันโดนน้ำส้มควันไม้นะคะ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ป่านะคะ ทุกคนคะเสน่ห์จันทร์ป่าของเรที่ เขากางใบนี้นะทุกคน เขายังไม่กางดีเลย แต่เขาก็จะเริ่ม เราจะเนี่ยเราก็สังเกตนะคะว่าเราก็จะเริ่มเห็นยอดเข้ามา ทุกคนเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยนะคะเนี่ย เขาก็จะเริ่มแทงยอดให้เราเห็นแล้ว อีกสักพักหนึ่งเขายอดนี้ก็จะแทงออกมานะคะ อันนี้เขาก็กำลังออกมาแล้ว เนี่ยให้ดูเสน่ห์จันทร์ป่าของเร ด่าง อันนี้คือด่างเขียวนะคะ green on green นะคะทุกคน ทีนี้
นี้นะคะเรจะพาทุกคนมาดูต้นเสน่ห์จันทร์ที่เรเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีปัญหานะคะ
เรจะพาทุกคนมาดูเจ้าเสน่ห์จันทร์โกเมนต้นนี้นะคะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์โกเมนต้นนี้เป็นต้นที่เรแยกออกมาจาก เสน่ห์จันทร์กลายนะคะ ที่ใบเขาเป็นเส้นแบบรุ้งๆนะคะเขาก็มีปัญหาเช่นกันนะคะ อันนี้เรสังเกตมา สักพักใหญ่แล้วนะคะ คือเขา ไม่สามารถแทงยอดออกมาได้นะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ คือลักษณะนี้มันต้องมีปัญหาอะไรแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เกิน 14 วันแล้วนะเขาไม่มียอดใหม่ให้เราเนี่ยเราต้องมาดูแล้วนะคะ ว่าเขาเป็นเพราะอะไรแล้วสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ ก็คือปลายใบไหม้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ปัญหาก็น่าจะเกิดจากรากนะคะทุกคน ข้อสันนิษฐานนะคะ น่าจะเกิดจากราก รากเขามีปัญหาเขาไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงได้ ใบเขาก็จะเริ่มแห้งแล้วสักพักเขาก็จะตายนะคะ ถ้าลักษณะของการ ที่รากเน่าโดยการแบบว่าน้ำเยอะเกินไปจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะ ถ้าหากว่าใบเหลืองที่เกิดจากการ รากเน่าเนี่ยนะคะ รากเน่าก็คือปัญหาจากการที่น้ำในวัสดุเพาะวัสดุปลูกมากเกินไป ลักษณะอาการเหลืองจะไม่ใช่ลักษณะเหลืองแบบนี้นะคะ ลักษณะอาการที่เหลืองแบบนี้ก็คือเขาน่าจะขาดน้ำเพราะว่าเขาแห้งนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูนะคะว่ารากหรือวัสดุปลูกเนี่ยมันแน่นเกินไปหรือเปล่าทำให้รากเขาไม่เดินนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารื้อกระถางต้นนี้ดูนะคะ แล้วใครที่มีปัญหาเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ไม่โตลองใช้วิธีนี้ดูนะคะทุกคนค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการนะคะ ดู เสน่ห์จันทร์ทั้งสองกระถางนี้นะคะ ทุกคนว่าเหตุใดทำไมเขาไม่โตสักทีนะคะ อย่างกระถางนี้ก็ไม่แทงยอดสักทีนะคะ ทุกคน แล้วกระถางนี้ก็คือเรอยากบอกว่าปลูกมานานมากๆเลยนะคะ นานๆพร้อมกับต้นเสน่ห์จันทร์ที่มันโตๆที่เรถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ดูสิคะทุกคนต้นยังเล็กนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ รากเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เรก็จะทำการเท คือดูจากลักษณะดินแล้วนะคะ ดินเขาก็ร่วนใช้ได้เลยล่ะค่ะทุกคน ทีนี้นะคะก็คือวิธีการรื้อกระถางเพื่อดูรากนะคะ เพราะว่าถ้าต้นไม่โตส่วนมากนะคะ ก็เกิดจากรากนี่แหละค่ะ ไม่เน่าเขาก็คือดินแน่นจนรากไม่สามารถเดินได้นะคะ เรามาดูต้นนี้นะคะ ที่ปลูกมานานอยากบอกว่าเกือบปีเลยนะ ไม่โตสักทีนะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ ก็คือรากเขาไม่เดินเลยค่ะทุกคน ไม่เดินแต่ว่าดูจากวัสดุปลูกคือไม่แน่น เพราะฉะนั้นรากน่าจะมีปัญหาค่ะ เนี่ยนะคะ ทุกคนมองเห็นไหมทีนี้เรก็จะลอง นี่รากเปื่อยเลยค่ะ ทุกคน ลักษณะการเช็ครากก็เราสามารถเช็คได้อย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนจับได้นะคะ เพราะไหนๆรากเขาก็เสียหายแล้ว อันนี้เราก็เช็ครากนะคะ นำรากที่เน่าเปื่อยออกไปนะคะ ทุกคน นำเอามือไปสัมผัสเบาๆนะคะ แล้วก็รู้ได้แล้วล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้เรก็จะนำเขาไปล้างน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อน เดี๋ยวล้างรอบเดียวนะคะ อันนี้ก็จะมารื้ออีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้ก็คือไม่แทงยอดใหม่ ไม่แทงใบใหม่สักทีนะคะ ทุกคนนี่คือต้นที่เรแยกออกมาจากเสน่ห์จันทร์ที่เรใช้ที่เรเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ด่างสายรุ้งของเรนะคะ ที่เราจะมาติดตามว่าเขาโตขึ้นเขาจะด่างหรือเปล่า เนี่ยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คเหมือนกันนะคะว่ารากเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเรก็ใช้วิธีการสัมผัสเบาๆนะคะแล้วก็นี่โอ้โหทุกคนค่ะเรอยากจะบอกว่ารากเขาเปื่อยหมดเลยค่ะนี่แหละปัญหานะคะทุกคนรากเปื่อยนะคะแปลว่ารากเน่าแน่นอนเลยนะคะทุกคนค่ะวัสดุปลูกมีปัญหาค่ะทุกคนถ้าอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าความชื้นที่เยอะเกินไปนะคะทำให้ รากของเขาเน่านะคะ อันนี้เรก็จะใช้วิธีการล้างรากก่อนนะคะเพื่อให้เศษส่วนที่มันเน่าๆออกไปค่ะทุกคนทุกคนสามารถลองใช้วิธีนี้เช่นเดียวกับเรได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราล้างนะคะเอาส่วนที่ไม่ดีออกไปแล้วนะคะเรก็จะนำเขามาแช่ในน้ำยาเร่งรากนะคะแล้วก็ในน้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากเนี่ยนะคะเรก็จะผสมน้ำยากันราไปด้วยนะคะทุกคนปลายช้อนนะคะใส่ไปประมาณปลายช้อนนะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำเสน่ห์จันทร์ที่มีปัญหาเลี้ยงยังไงก็ไม่โตเนี่ยนะคะ ไปแช่ไว้สักประมาณ 15-20 นาทีหรือว่า 30 นาทีก็ได้ค่ะประมาณนี้แหละค่ะแช่ไว้นะคะทุกคนในส่วนของวัสดุปลูกนะคะเรก็จะเพิ่มความโปร่งด้วยการเพิ่มหินภูเขาไฟเข้าไปนะคะทุกคนใครมีเบอร์เล็กกว่านี้ก็ใช้เบอร์เล็กก็ได้นะคะเพราะว่าต้นไม้เขายังเล็กอยู่นะแต่ว่าเนื่องจากว่า อะไรนะคะเนื่องจากว่า เรไม่มีวันนี้ก็เลยใช้เท่าที่มีก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ใช้ มูลไส้เดือนร่วมด้วยนะคะเพราะว่ามูลไส้เดือนจะได้ ช่วยบำรุงต้นและเพิ่มคุณภาพของดินนะคะให้ดินปลูกของเรามีสารอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้เลยใช้ดินปลูกอันเก่านะคะเพราะดินปลูกอันเก่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะใส่ยากันราให้วัสดุปลูกนิดหน่อยนะคะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยทุกอย่างวัสดุปลูกก็เรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการปลูกก็คือเรก็จะรองก้นกระถางด้วยใบก้ามปูหมักเช่นเคยนะคะทุกคนที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นสตาร์เกิลจีนะคะทุกคน ใส่ให้โดนรากนะคะทีนี้นะคะเรก็จะเพิ่มสารอาหารของเขาด้วยออสโมโคสนะคะปุ๋ยละลายช้านะคะปุ๋ยละลายช้าใส่ได้นะคะทุกคนต้นเล็กก็ใส่ได้เพียงแต่ว่าอย่าใส่เยอะค่ะใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพราะว่านะคะเดี๋ยว อีก3เดือนเราค่อยมาใส่ใหม่ก็ได้นะคะการบำรุงจะได้ต่อเนื่องนะคะทุกคนค่ะปุ๋ยละลายช้าเขาก็จะค่อยๆปลดปล่อยสารอาหารออกมานะคะอันนี้เราใส่เนี่ยเขายังไม่ปลดปล่อยนะคะอยู่ได้อีกประมาณ5วันนะคะเขาก็จะเริ่มปลดปล่อยสารอาหารออกมาให้ต้นพืชนะคะเขาก็เลยเรียกว่าปุ๋ยละลายช้าค่ะทุกคนทีนี้ระหว่างที่อีก5วันเนี่ยรากพืชของเราก็พร้อมที่จะเขาเรียกอะไรนะคะต้นพืชของเราก็พร้อมที่จะดูดสารอาหารขึ้นมาแล้วล่ะค่ะทุกคน ที่ปลูกก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรก็จะไปปลูกอีกต้นหนึ่งแบบวิธีเดียวกันนี้นะคะ ให้เสร็จเลยค่ะ อันนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้คือเลี้ยงมายาวนานมากนะคะ คือระยะเวลาเกือบปีนะคะ ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากเราทำวิธีการนี้แล้วนะคะ เขาจะดีขึ้นหรือเปล่าค่ะทุกคน ยังไงทุกคนก็อย่าลืมติดตามนะคะ แล้ววิธีนี้นะคะทำได้ค่ะ เรเคยทำแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันทำได้จริง เรก็จะมาติดตามผลให้นะคะสำหรับใครนะคะที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์แล้วไม่โตสักทีนะคะ เลี้ยงยังไงก็ไม่โตนะคะ ไม่แตกยอดแตกใบใหม่ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากบอกว่าตอนนี้พายุลมแรงมากเลยนะคะ ลมมาแรงมาก อันนี้เรก็จะรดน้ำนะคะ ที่มันมียากันรากับน้ำยาเร่งรากอยู่ที่เราแช่นะคะ อย่าทิ้งนะคะ ก็มารดโคนต้น เรจะไม่รดน้ำนะคะ เพราะฝนกำลังมาเรจะตั้งไว้ให้เขาโดนน้ำฝนสักพักค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเรก็ปล่อยเขาไว้ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะคะ เขาไม่ได้ตกหนักนะคะ เรก็เลยปล่อยให้เขาอยู่กลางสายฝนนะคะ ทุกคนสักพักหนึ่งเรก็จะเก็บเข้าไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ใครที่มีปัญหานี้นะคะ เลี้ยงเสน่ห์จันทร์อย่างไรก็ไม่โต ลองใช้วิธีนี้นะคะ รื้อรากนะคะ รื้อกระถางดูรากนะคะ ล้างรากแล้วก็ เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะคะ ทุกคน หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือรื้อกระถางล้างรากแล้วนำไปชำน้ำนะคะ วิธีการชำน้ำอาจจะใช้เพอร์ไลท์ร่วมกับน้ำนะคะ แล้วก็แช่เข้าไปนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ลัดขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันค่ะ ว่าทุกคนนะคะจะกู้ชีพต้นเสน่ห์จันทร์ที่เลี้ยงแล้วไม่โตได้นะคะ ขอให้เขากลับมาโตแข็งแรงนะคะ โตไวๆนะคะ คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เรไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ